โอ้ยที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยอะไรวะให้กูไปไหนเนี่ยให้กูเข้างานเหรออุ้ยร้านเบอร์เกอร์เฮ้อเดี๋ยวกูอ่านสวิตช์ไฟก่อนมันมืดเกินกูรับไม่ได้เบเกอร์อยู่ไหนวะเจอรี่โอ้มันอยู่ข้างนอกว่ะ โอเคโอเค อุ้ยแล้วเบเกอร์มาอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยเอ้ยตกใจ เอ้ยโอเคไฟเปิดแล้วไม่มืดละปิดประตูก่อนกูกลัวอุ้ยเชี่ยตกใจ เฮ้ยลูกค้ามึงน่ากลัวนั่นเนี่ยสวัสดีครับซื้อเบอร์เกอร์หรือเปล่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผมไปทำเบอร์เกอร์มาก่อนนะครับแป๊บนึงนะโอเคย่างเนื้อเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผมทำเบอร์เกอร์ก่อนนะครับ โอเค เนื้อมาละขั้นตอนที่สี่ประกอบเบอร์เกอร์เหรอนี่ไงได้แล้วครับ นี่ครับเบอร์เกอร์คุณ ไปเลยไปเลยครับขอให้ทานให้อร่อยนะครับคุณลูกค้ามีใครมาลูกค้ามา มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว สวัสดีครับคุณลูกค้า รับอะไรดีครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวทำเบอร์เกอร์ต่อ รอแป๊บนึงนะครับได้เนื้อมาแล้ว ต่อไปไปประกอบเบอร์เกอร์กันดีกว่านี่ครับคุณลูกค้าชีสเบอร์เกอร์ แล้วก็โซดาครับ เอาไปเลยครับขอให้ทานให้อร่อยนะครับขายได้สองคนแล้วว่ะเฮ้ยเปิดร้านวันแรก เฮ้ย ใครมาเคาะประตู ใครมาเคาะประตูหลังร้าน มีไหมวะ เฮ้ยเอ้ยตกใจ เมื่อกี้กูดูไม่มีนะมีอะไรคุณมาถึงแล้ว คืออะไรคุณคือใคร คุณกำลังทำอะไรอยู่ที่นี่นะสาวฉันไม่รู้ไปเหอะกูกลัวเหอะโอเคกว่าจะไปพร้อมรับลูกค้าคนต่อไปเปิดทีวี ทีวีอยู่ไหนอ่ะโอเคนี่ไง Breaking News
This is your local news station, reporting live to inform you about a local missing person report. The missing person is an elderly woman by the name reported missing earlier today.
อุ้ย นี่มันผู้ หญิงที่เราเจอเมื่อกี้นี่หว่าเชี่ยแล้วคนเมื่อกี้เหมือนว่าตำรวจกำลังจะตามตัวอยู่นะคนเสื้อเหลืองเมื่อกี้ชิบหายละกูกลัว สวัสดีครับมีอะไรหรือเปล่าผมเป็นพนักงานใหม่ครับเพิ่งมาที่นี่วันแรกแต่มันก็น่ากลัวมากๆฮะ มันจะสั่งแฮมเบอร์เกอร์สิบห้าชิ้นเหรอโอเคล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวกูตบ
กวนตีนขมับแม่ง
คุณลุงคนนี้แกได้สั่งเบอร์เกอร์ deluxe มา เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผมไปทำเบอร์เกอร์ก่อนนะเอาเนื้อไปย่างก่อน โอเคเอาเนื้อไปย่างละ เดี๋ยวรอ รอเนื้อรอเนื้อ เรียบร้อย นี่ครับคุณลุงเบอร์เกอร์ของคุณอยู่คนเดียวอีกแล้วอ่ะ มันน่ากลัวมาก น่ากลัวจริงๆนะเว้ย อุ้ย อะไรอ่ะ สวัสดีครับคุณตำรวจ ตำรวจมาลาดตระเวนแถวนี้หรอครับ เหมือนว่าผมจะเห็นคนแปลกๆเต็มไปหมดเลยนะแถวเนี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตำรวจมึงเห็นไหม ข้างหลัง ตำรวจ มันไปแล้ว เฮ้ยได้ยินเสียงลูกค้ามาว่ะ โอ้ เจ๊ มึงมาทำไมอ่ะ ทำไมต้องเป็นมึงด้วยเนี่ย ต้องการอะไร กลัวมึงนะเนี่ย หิวก็ซื้อเบอร์เกอร์กู เดี๋ยวกูทำให้ ไปเหอะ เหมือนว่ามันจะมาขอเบอร์เกอร์เรากินฟรีด้วย มันลืมเอาตังมา ก็เลยจะขอกินฟรีซะ แม่งน่ากลัวจริงๆเว้ยแม่ง กูขนลุกแล้วเนี่ย โอ้โห เจอรี่ เจอรี่ทำไมมึงไม่เตรียมของก่อนที่กูจะมาวะ ให้กูออกไปหลังร้าน โอ้ มึงทำด้วยอะไรเนี่ย จิตใจมึงทำด้วยอะไรเจอรี่ โอ้ยต้องเอาของไปใส่ What the fuck โอ้ยเหลือห้ากล่อง เจอรี่ กลัวจริงนะเนี่ย เจอรี่ กูขนลุกนะเนี่ย โอ้ย เจอรี่ เนี่ยกูเจอ อุ้ย เฮ้ย อะไรแวบๆ อะไรเหลืองๆ เฮ้ย อะไรเหลืองๆ กินได้ไหม กินไม่ได้ด้วย หุย คุกกี้มีกลิ่นแปลกๆว่ะ เอ้ย แต่ว่าแต่ ใครเอาคุกกี้มาให้กูกินเนี่ย เมื่อกี้มันยังไม่มีนี่ เมื่อกี้คุกกี้มันยังไม่มีนะ ผมกดกินไปเฉยเลย เอ้า มือไวซะด้วย ปกติเก้าอี้ตรงนี้มันไม่ได้ล้มไม่ใช่หรอ แสดงว่ามีคนเข้ามาแน่นอนเลย เหมือนว่าไอ้เสื้อเหลืองอ่ะ มันจะทำคุกกี้มาให้เรากินด้วย แล้วผมก็เสือกกินไปด้วยดิ ลูกค้ามา รับอะไรหรือเปล่าครับ ตอนนี้ โอเคครับ เบอร์เกอร์ชีสกับ soda pop นะ เดี๋ยวผมจัดการให้ โอเค เราต้องไปทำเบอร์เกอร์ชีสกับ soda pop โอเค เราย่างเนื้อไว้ก่อน นี่ครับ โซดา แล้วก็เบอร์เกอร์ไปเลย โอเคครับ ขอบคุณครับที่เตือนผม เหมือนว่าเขาจะเตือนเราเพราะว่าแบบมีอาชญากรรมเกิดขึ้นช่วงนี้นะ แต่ผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆในร้านเราเนี่ย ใครมาลูกค้ามาอีกเหรอ โอเค ลูกค้ามา เดี๋ยวทำเบอร์เกอร์ให้ลูกค้าก่อนละกัน โอเค แล้วก็ประกอบเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์โอเค deluxe นี่ครับของคุณลูกค้าเมื่อไหร่คอนเนอร์มันจะมาถึงเนี่ยคอนเนอร์เพื่อน บรรยากาศอย่างเงียบเลย อุ้ย เฮ้ยตกใจ สวัสดีคอนเนอร์ มาซะกูตกใจเลยหัวใจเกือบวายพอคอนเนอร์มันถามแล้วว่าเราเห็นไอ้คนเสื้อเหลืองไหมผมก็เลยบอกว่ายัง ยังไม่เห็น เฮ้ยเฮ้ยคอนเนอร์เอ้า เฮ้ย มึงทำคอนเนอร์แบบนี้ได้ไง เชี่ยแล้วคอนเนอร์ ชิปหายแล้วเฮ้ยตู้เย็น เฮ้ยโอ้ what the fuck เชี่ยโอ้ยเฮ้ยกู กูไม่อยากเล่นแล้วกูกลัว กูกลัวเกมผีเชี่ยขนกูลุกกูว่ากูนอนฝันร้ายแน่ไม่เล่นแม่งแล้ว